พระยสเถระ เป็นบุตรของเศรษฐีในเมืองพาราณสี บิดาของท่านมีทรัพย์สมบัติมาก สร้างเรือนใหญ่สามหลังในสามฤดู สมัยหนึ่งในฤดูฝน ยสกุลบุตรอยู่ในเรือน ภายในเรือนมีแต่บรรดาสตรีประโคมดนตรีขับกล่อมตลอดเวลา เป็นที่เบิกบานสำราญใจแก่ยสกุลบุตรยิ่งนัก และในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ยสกุลบุตรซึ่งได้รับการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณจนเป็นที่พอใจแล้ว จึงนอนหลับไปก่อนที่ชนบริวารจะหลับ และด้วยแสงไฟที่สว่างไปทั่วบริเวณนั้น ทำให้ยสกุลบุตรสะดุ้งตื่นขึ้นในเวลาใกล้รุ่งอรุณ ได้เห็นภาพที่ไม่น่าประทับใจคือเหล่านางสนมกำนัลมีกิริยาอาการต่างๆ บางนางมีพิณตกอยู่ใกล้รักแร้ บางนางมีตะโพนอยู่ข้างคอ บ้างก็น้ำลายไหล บ้างก็ละเมอเพ้อไปต่างๆนานา ปรากฏเป็นเหมือนซากศพที่ถูกทิ้งในป่าช้าฉะนั้น ภาพของบรรดานางสนมทำให้ยสกุลบุตรเกิดความสลด สังเวชและเบื่อหน่าย จึงเปล่งอุทานว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ดังนี้แล้วสวมรองเท้าเดินออกจากเรือน มุ่งหน้าไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี